สวัสดีครับผมบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนา ของเซียนมืดวันศุกร์ที่ยี่สิบ วันศุกร์ที่ยี่สิบ กุมภาสองห้าหกเก้าเด้อพี่น้อง อันนี้ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่วันพุธนี่พี่น้อง เลขบนออกศูนย์เก้าเลขล่างออกหกสอง ศูนย์เก้าและหกสอง ของเซียนมืดเข้าถูกกลับพี่น้อง เลขวิ่งเข้าตัวเน้นจับคู่เป็นตัวรองเนาะ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข้าตัวเน้น แต่ว่าสีแปลกๆพี่น้องรู้จักอยู่ดอกที่ติดตาม จับคู่เป็นตัวรองได้บัดนี้ เข้าตัวรองเนาะ เลขมันออกหกสอง อันนี้มันเป็นอัน สองหกนี่ เข้าหกสองสองหกแล้วพี่น้องเป็นเน้นสองแปดพี่เข้าตัวรองนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเลขวิ่งมันเข้าตัวเน้นเด้ หนึ่งกับสองมันเข้าตัวเน้นอยู่ แล้วเลขวิ่งเข้าตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ มาตามกันต่อพี่น้อง วันศุกร์ ศุกร์ที่ยี่สิบ เซียนมืด สอง สาม สองสาม เจ็ด แปด เก้า งวดที่แล้วมาได้อัน นั่นเนาะ หนึ่งกับสองอันนี้เป็นสองกับสาม วิ่งบนล่าง สองและสาม เน้นสาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ส่วนเลขสามตัว ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สอง เก้า ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้ที่สามแปด แล้วก็สองเก้าเนี่ย พี่น้องอย่าลืมเด้อบนล่างไปกลับเด้อเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อ เพิ่นบ่เคยว่าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หกเก้าลาวเซียนมืด เลขวิ่นสองสามเจ็ดแปดเก้า บนล่างเพิ่นให้วิ่ง สองกับสามเพิ่นเน้นสาม สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเพิ่นเน้นที่สาม สามแปดสองเก้า ส่วนเลขสามตัวนี่ศูนย์สามแปดแล้วก็หนึ่งสองเก้าพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง วิไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเซียนมือหลายๆครับผม โชคหมานกันเด้อพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม